สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นบันทึกเกมการเล่น ระหว่าง อาจารย์ต่ายพบ เซียนสามพราน เป็นกระดานที่3และ กระดานที่4กระดานที่3เซียนสามพราน เดินก่อนครับ ดูจังหวะ ขึ้นหมาก ของเซียนสามพรานนะครับ จะขึ้นหมาก ไม่เหมือนใคร ก็จะตั้งมาเป็นทรงแบบนี้ครับเดินก่อน ตรงนี้ผมก็รับด้วย5แต้ม ก็เดินกันมาแบบนี้ครับ มาถึงตรงนี้ ถ้าผมเดิน7ไป10ก็จะไปติด รูปอีห้อยนะครับอีห้อยสู้กัน จังหวะนี้เลยเลือกที่จะเล่นนะครับ93สามพามมาแบบนี้ครับ ตรงนี้ผมไป1ไป5ครับ เซียนสามพรานค่อนข้างจะแม่นรูป สามเรียงนะครับสู้กับสามเรียง เข้ากิน กินคนละตัว จังหวะนี้ต้องเลือกกินให้ถูกตัวนะครับ ถ้ากิน19กิน26ก่อนนี่ไม่ดี นะครับ ต้องกินตัวนี้ก่อน ตรงนี้เซียนสามพรานก็ต้องปล่อยให้กิน ต่างคนต่าง ไปเข้ากิน มาถึงตรงนี้รูปหมากก็ยัง คู่ขี้สูสีกันครับ ตำแหน่งหมากใกล้เคียงกัน เข้ากิน นะครับต่างคนต่างเข้ากิน ตรงนี้ผมลากฮอตไป30เซียนสามพรานลากฮอตไป21 ผมเดินเบี้ยนะครับไปตา6เพื่อหวังจะฆ่าฮอตโดยเดิน6ไป10เซียนสามพรานเห็น ลากฮอตหนีครับ ก็ ขยับเบี้ยไปตา9เซียนสามพราน ค้ำเบี้ยสูง จังหวะนี้ ผมตัดสินใจ โยนเบี้ยให้กินแล้วฆ่าฮอต ตัวน้อยกว่าแต่ ได้2ฮอต ก็ดูว่าได้เปรียบครับ มาถึงตรงนี้ผมกลัวว่า เซียนสามพรานก็จะเอาฮอตมาตา12ก็เลยเอาฮอตมากัน เซียนสามพรานเอาฮอต ไปไล่กิน เข้าฮอตตา29ครับ เซียนสามพรานออกเบี้ยครับ มาถึงตรงนี้ หมากออกเสมอกันแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ตกลงเสมอกันไป โดยถ้าเดินต่อก็จะเอาฮอตมาจับกิน เบี้ยตานี้นะครับ เซียนสามพรานก็จะเอาฮอตไป30นะครับจังหวะนี้ก็ฆ่าเบี้ยฆ่าฮอตครับก็จะเสมอกัน ก็ไปดูกระดานที่2ครับ กระดานที่2ผมเดินก่อนครับเซียนสามพราน เป็นฝ่ายเดินหลัง ทำท่าจะตัดหน้าครับก็ไม่สนครับขึ้นไปเลยครับ ไม่ตัดนะครับ ตรงนี้ผมเปิดเป็นหมากมาตรฐานครับ เซียนสามพราน นะครับต่อมาแบบนี้เป็นหมากตัดข้าง ก็ตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้น ต่อเลยครับ ถึงตรงนี้ก็เลือกเล่นได้2แต้มนะครับหมากคว่ำก็จะได้เปรียบ ช่วงปลายกระดาน มี 22-18 กับ 24-19 ก็แล้วแต่ชอบครับ ตรงนี้ผมเดิน 22-18 นะครับ ต่อ อ๋อไม่ใช่ครับแต้มนี้เป็นของ แชมป์น้อยจะต่อนะครับแต้มนี้ส่วนผมจะเดิน 24-19 เซียนสามพราน ต่อเข้ามาครับ ก็เดินกันมาแบบนี้ครับผมต่อ เดินไปแบบนี้ไม่ได้นะครับโดน2ก็เลย เดินตัวนี้ ปลายกระดานนะครับ หมากคว่ำได้เปรียบ ได้เข้าฮอตก่อน ไปแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ได้เปรียบเยอะครับ ผมคิดอยู่สักพักนะครับก็ เดิน18-14จังหวะนี้ถ้าเซียนสามพรานเดิน13มา17ก็จะเข้ากินนะครับ เซียนสามพรานเห็นนะครับก็เลยเดิน23มา27ก็จะเดินเข้าฮอตไปอีกตัวครับจะเล่น3ฮอตเลย ถึงตรงนี้เซียนสามพรานก็แย่แล้วครับ ตรงนี้ก็อยู่ดีๆก็ตัดสินใจเข้ากินเบี้ยเลย ก็ เลยเอาฮอตมากินเบี้ยคนละตัว กระดานนี้ก็เป็นฝ่ายชนะไป นะครับ ก็จบ4กระดานก็ยังตามอยู่1แผ่นนะครับ ก็ เอาไว้ดูคลิปหน้านะครับแผ่นที่เหลือ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ